ภาพของเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจที่ก้มกราบเท้าโค้ชเชหรือว่าครูเชของเธอครับ หลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนแรกที่ได้เหรียญทองในกีฬาโอลิมปิก 2 สมัย เป็นภาพที่ประทับใจคนทั้งโลกครับ การไหว้และการกราบของคนไทยกลายเป็นวัฒนธรรมที่ชาติไหนๆก็เข้าใจได้ และรับรู้ได้เป็นอย่างดี ทุกอย่างที่เป็นคนไทยทำให้เราแตกต่างในทางบวก และเป็นเอกลักษณ์ นี่คือเหตุผลที่โค้ชเชเลือกที่จะเป็นโค้ชทีมชาติไทย และปฏิเสธเงินก้อนโตจากหลายชาติที่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามา ก่อนหน้าที่จะมาเป็นโค้ชทีมเทควันโดไทย โค้ชเชเคยไปทำงานให้บาเรนมาก่อนนะครับ เงินเดือนเกือบ 150,000 บาทนะครับทำให้เขาสามารถส่งกลับไปช่วยเหลือทางบ้านได้อย่างเต็มที่ แต่ที่นั่นเขาไม่มีใครให้คุยด้วย และก็ไม่ได้รู้สึกผูกพันอะไร ในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับเขาถือโอกาสกลับเกาหลีใต้เพื่อไปเยี่ยมแม่ แต่แม่ก็อยู่กับเขาได้ไม่กี่วันก่อนที่จะป่วยและเสียชีวิตลง ตอนนั้นเหมือนทั้งโลกพังทลายลง เชแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคนนะครับ เขาไม่ยอมกลับไปเป็นโค้ชที่บาเรนตามสัญญาที่เหลืออยู่ด้วยซ้ำ จนกระทั่งอีคยองแบ โค้ชที่เคยสอนเขามาตั้งแต่เด็ก และเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อการเล่นเทควันโดของเชทำให้เขากลับเข้าสู่เส้นทางที่ถูกที่ควรอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับบอกว่าไทยกำลังมองหาโค้ชเทควันโด แล้วเชก็ได้พบความแตกต่างโดยสิ้นเชิง นักกีฬาให้ความเคารพเขาเหมือนเขาเป็นพ่อเป็นครู จนเมื่อเขาสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองผ่านผลงานของทีมเทควันโดไทย ข้อเสนอที่ไม่น่าจะปฏิเสธก็มีเข้ามาให้เลือกอย่างมากมาย โค้ชเชบอกว่าตอนที่เขากำลังคิดถึงเรื่องข้อเสนอจากชาติอื่นๆ เขาก็มองดูลูกศิษย์ที่อยู่ตรงหน้า ทั้งหมดเหมือนลูกสาวเหมือนลูกชาย และเขาทำใจไม่ได้ที่วันหนึ่งจะต้องยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับเด็กเหล่านี้ ข้อเสนอทุกอย่างถูกปัดตกหมด โค้ชเชเลือกความสุขและครอบครัวในไทย ซึ่งก็หมายถึงลูกศิษย์เหล่านี้ เยาวภาบุรพลชัยได้เหรียญทองแดงในโอลิมปิกปี 2004 ที่กรุงเอเธนส์ บุตรีเผือดผ่องได้เหรียญเงินในปี 2008 ที่กรุงปักกิ่ง ชนาธิปซ้อนขำได้เหรียญทองแดงที่ลอนดอนปี 2012 เทวินหานปราบได้เหรียญเงินที่ริโอปี 2016 ทุกคนคือศิษย์ที่สำเร็จการศึกษา ยกเว้นเทนนิสที่ได้เหรียญทองแดงในปี 2016 และ 2 เหรียญทองที่โตเกียวและปารีสในครั้งนี้ ที่ถือว่าจบได้ในระดับเกียรตินิยม เทนนิสรับใช้ชาติมาอย่างยาวนานและขอ retire แล้ว แต่ครูเชยังทำหน้าที่ของเขาอยู่ ยังต้องขัดเกลาให้หยูบัลลังก์ทับทิมแดง ใบเตยศศิการทองจันทร์และคนอื่นๆ ให้ก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้เหมือนอย่างที่เป็น และเมื่อเชคยองซอกกลายมาเป็นชัดชัยเชในวันนี้ ย่อมหมายถึงว่าเขาสละแล้วทุกอย่างเพื่อการอยู่ร่วมหัวจมท้ายกับทีมชาติไทย ซึ่งเราก็ต้องขอกราบหัวใจของครูเชด้วยเช่นกันครับ